สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับก็วันนี้ลุงน้ำตาลมีนัดต้องไปดูตู้น้ำมันให้ เอฟ ซี ที่สมุทรปราการนะครับอ่าแถวแถวบางบ่อสมุทรปราการก็เดี๋ยว ต้องแวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับ ก็ลุงน้ำตาลนี่จะเติมน้ำมันที่ปตทประจำนะครับเพราะว่ามีบัตรบูการ์ดนะครับก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันทางไปที่สมุทรปราการนะครับนี้ลุงน้ำตาลก็มาถึงตู้น้ำมันที่สมุทรปราการแล้วนะครับก็จะตัวนี้เป็นตู้ของโซล่าปั๊มนะครับก็ข้างในนี่ก็น่าจะเป็นบอร์ดของบอร์ดพี่สีนะครับเนี่ยส่วนตัวรับแบงค์นี่น่าจะของ ที เอ็น สองศูนย์ เดี๋ยวมาเช็คอาการกันนะครับว่าเป็นที่อะไรเบื้องต้นทางลูกค้าแจ้งมาว่าทางลูกค้าแจ้งมาว่าอาการดูดน้ำมันไม่ออกแต่เวลาเคาะเคาะที่ปั๊มแล้วก็ใช้ได้เป็นบางครั้งก็น่าจะอาการปั๊มเสียนะครับคาดว่าน่าจะอาการปั๊มเสียเพราะว่าถ้าเคาะปั๊มแล้วดูดน้ำมันออกก็ส่วนใหญ่ปั๊มปั๊มติ๊กน่าจะเสียก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไรหลังจากที่ลุงน้ำตาลตรวจเช็คแล้วนะครับก็เปลี่ยนโซลินอยด์นะครับอ่าโซลินอยด์ก็คือเจ้าตัวนี้นี่นะครับเจ้าตัวซึ่งมันอาจจะมีอาการคือมีตะกอนเข้าไปอุดเข็มวาล์วมันนะครับก็เดี๋ยวมาลองเมื่อกี้ลองไล่น้ำมันดูละวิธีการไล่น้ำมันนะครับเพื่อนๆก็นี่เลยนะครับกดขาวกับเหลืองเนี่ยพร้อมกันให้ดังติดๆนะครับอ่ะตอนนี้ลุงน้ำตาลบีบวาล์วแล้วบีบวาล์วไว้เอาใส่ถังไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองกดมันจะขึ้นคำว่าเทสนะครับกดปุ่มเขียวไปเลย ก็ <coughs> ให้ วิ่งไปที่ สองพัน รอบนะครับให้วิ่งไปที่ สองพัน รอบแล้วเราก็กดปุ่มแดงหยุดแล้วก็ ก็สับสวิตช์ได้เลยเปิดใหม่แล้วก็เปิดใหม่อ่าเปิดปิดเครื่องใหม่แล้วก็ลองหยอดเงินลองอะไรดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหม ตอนนี้ก็รอเวลาให้มันไล่ไปที่ สองพัน รอบก่อนนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำมันก็ไหล ไหลดีนะครับไหลปกติอยู่ นี่นะครับ ก็ไหลอยู่โอเค เดี๋ยวไปที่ สองพัน รอบเรากดหยุดแล้วก็ลองกด <coughs> ลองกดสัก ยี่สิบสี่ยี่สิบสักสามสี่รอบก็ได้มันก็จะ ได้ชัวร์นะครับว่า ไม่มีอาการอะไรแล้ว ก็วิธีการเช็ค flow sensor อีกอย่างนะครับก็คือ ถ้าเราลองกด test ตัวเลขวิ่งเนี่ย flow ไม่เสียนะครับแต่ถ้า คอยแต่จะหยุดจะหยุดวิ่งนะครับก็คือ flow sensor เสียแล้วแต่ในกรณีนี้นี่ solenoid valve นะครับเสียก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปให้แล้ว ก็ทำงานปกติแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองหยอด ลองหยอดสัก สัก หกสิบบาทอ่ะแปดสิบบาท หยอดครั้งละยี่สิบสามครั้งอ่าสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่ามันได้สองพันรอบ นี่นะครับจะครบสองพันรอบแล้วครบสองพันรอบเราก็กดหยุดไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะลองเทสด้วยการหยอดสักสี่ครั้ง ก็ กดปุ่มเหลืองก็ได้นะครับไม่ต้องสับสวิตช์ก็ได้ มาเดี๋ยวมาลองหยอดกัน ก็ตามสไตล์นะครับถ่ายมือหนึ่งหยอดมือหนึ่งมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคขึ้นแล้วยี่สิบบาทกดจ่ายเลยครับ
สวัสดีค่ะกรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
โอเคทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวลองอีกสามครั้ง
ขอขอบคุณที่ใช้บริ
อ่ะลองครั้งที่สอง
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
โอเคทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวลองอีกสักสองครั้ง เพื่อความชัวร์
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
นี่นะครับ
ขอขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่ะมาครั้งซ้าย
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว
โอเคก็ทำงานปกตินะครับสำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาล พาทำนะครับก็มาซ่อมตู้น้ำมันที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็แถวแถวแถวบางบ่อนะครับ ก็ สำหรับ อี พี หน้าลุงน้ำตาล ซ่อมอะไรที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปสวัสดีครับ